ต่อไป ลาก วง ลูกบอล
<laughs> วง วงอะไรอะลูก บอกให้จบสิ
วงกลม
วงกลมภาพอะไร
ลูกบอล
ไม่ วงกลมภาพอะไรอันเนี้ย ภาพที่เป็นวงกลมเหรอ
ในนาฬิกา
อ่าฮะ
ลูกบอล
อ่า
รถจักรยาน
โอ้โห
วงกลม
อ่า
แค่ฟังผิด นี่เลยก็วงกลมอันนี้แหละ
อ๋อ Moreeyah ฟังผิด
นี่
Moreeyah ก็เลยวงกลมที่มันไม่ใช่รูปวงกลมใช่ไหมลูกอื้อหือเก่งจัง
แต่ เอบีเข้าใจผิด
โอ้โห
อันนี้ลูกบอล
ลูกบอล
หยุด
หยดอะไรอะ
หยุด หยุดฉี่
อืมหยดสี
หยุดฉี่ไงล่ะ
ก็หยดสีก็พูดให้เต็มเต็มสิลูก
ระบาย ผีเสื้อกับฟลาเวอร์
ระบายอะไรนะ
กับ ระบายระบายบัตเตอร์ไฟระบายฟลาเวอร์
อืม
ทำเป็นรูปอะไรก็ได้
แล้วเป็นรูปอะไรอะคะ
เป็นรูปต้นมะพร้าว
อือหือ
ได้ อ้าว
อันนี้ทำอะไรอะ
แล้ว
อันนี้ให้ทำอะไรอะลูก
ให้ให้ ให้ ให้ปั๊ม
ให้ปั๊มรูปอะไรเหรอ
ให้ปั๊มลุก นั่ง
อ๋อแล้วรูปนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรหรือ
อัพแต่
อ๋อ up down
แต่ สีชมพูสีชมพู
สีชมพูแล้วเป็นรูปอะไรนะ
สีชมพู นี่เหรอ สีกรีน สีกรีน สีออ
สีอะไร
สีออเรนจ์ สีออเรนจ์
Orange อืม
สี yellow
อืม
สี yellow ขดขด ตา
ลากลากอะไรอะลากอะไรกับอะไรอะ
ลาก ลากลากลาก table
Table
four
four
ลาก ลาก one ลากลากสี่ลากสี่
ฮะฮะฮะเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
ลากลาก one
One
ลากลากลาก four
four
ลาก two
two
ลาก three
three แล้ว two นี่อะไร two
สี่
อ๋อ two
อันนี้ไม่ต้อง
อืม
แค่แค่นี้เฉยๆ
ตัวอะไรอะ
ดี
D
จบ
จบเลย
พอดี
อยากได้
จบไหม เอาใหม่ไหม
อะไรเอาใหม่อันไหนแก
เอาที่คุณย่าทำกิจกรรมมาเต้นใหม่เอาใหม่ไหม
มีด้วยเหรอ
ป๊าป๊าอยากเอาจิตรกรรมมันเต้น ที่คุณย่าทำ